Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ไออุ่น เย้
เย้ชนะเย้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 
ชนนเย้ มีความสุขมากๆนะคะ น้องไออุ
ปรบมือให้พี่หน่อยนะปรบ่มือให้พี่อุ่นหน่อยนะเย้
น เย้
ครับ ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอวาบ๊ายบา
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
ย
ขนม
อาแจกขนมแจกขนม
อาจารย์ขนมจากขนมมาใครจะปิโป้เอาไหมคะ ปิโป้อันนี้ปิโป้
เย้
ไหนนามิคงหวงอยู่ไหนนะนามิเอาปิโป้
นี่นะมี สวัสดี
ขนมห่อด้วย
ขอบคุณค่ะ เอวาขอบคุณค่ะ จ้าเอาอุ่นจะให้แล้วนี่อุ่นจะให้
เอาขนมห่อด้วยห่อ
อุ่นแจกอันเนี้ยเดี๋ยวให้ชนนก่อนเอาวินเนอร์เอาขนมชนน วินเนอร์เก่งมากค่ะ อ่ะพอฝันนม แยกก่อนอ่ะ ขนมปลาวาน อ่ะน้องนามิ เก่งมากน้องเอวา เอวานี่ของเอวาอยู่นี่โอ้ แต่กิ้งไออุ่น ของไออุ่นอยู่นี่อ่ะของไออุ่นนี่ ไหนเขย่าดูซิเขย่าดังไหม ไหนใครได้ขนมลองเขย่าดูซิดังหรือเปล่า เฮ้นามิลองยืนขึ้นดูซินามิยืนขึ้น
อันนั้นไม่ยืน
ยืนขึ้น stand up เย้เอาเขย่าดูซิได้หรือเปล่าไหนใครได้ขนมแล้วเขย่าดูซิเฮ้ ดังไหมนะ ขนมของขนมดังไหม เออเขย่าดูในของทอฝันดังไหมนะ
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบาย